สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้พาเพื่อนๆทำเมนูที่ request มา น้ำแดงมะนาวแบบชงเหยือก เทใส่น้ำแข็งได้เลยสะดวกสบายขายง่าย ในต้นทุนเบาๆเหมือนเดิม เริ่มเลยจ้ะ ส่วนผสมมีแค่ 3 อย่าง น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย น้ำตาลทรายขาวและผงมะนาวสำหรับน้ำแดงลองเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นแต่มันไม่ฟินเลยกลับมาใช้เฮลซ์บลูบอยเหมือนเดิม 240 ml น้ำตาลทรายขาว 80 กรัม อันนี้ใส่เพื่อลดปริมาณการใช้น้ำแดง เอาง่ายๆว่าประหยัดนั่นเอง ผงมะนาวคนอจ้า 24 กรัม ใช้แบบผงเพราะว่าสะดวกแล้วก็ต้นทุนเท่ากันทุกฤดูกาล แต่ใครจะใช้มะนาวสดก็ได้ เทน้ำร้อน 800 ml อันนี้ไม่ต้องเดือดมากเท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะว่าไม่ได้เอาไปแช่ชากาแฟ แค่ให้เขาร้อนมากพอที่จะละลายน้ำตาลทรายขาวแล้วก็ผงมะนาวได้ก็พอค่ะ ถ้าใครใช้มะนาวสดลี่แนะนำว่าตัดผงมะนาวออกแล้วไปบีบมะนาวสดต่อแก้วที่หลังดีกว่า เพราะมะนาวบีบใหม่จะมีกลิ่นหอมมากกว่าบีบเอาไว้ในเหยือกนานๆ แล้วก็ไม่ต้องกลัวขมด้วย ในส่วนน้ำแดงใครทำกินเองตัดน้ำตาลทรายออกแล้วใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยแทนก็ได้นะ จะได้กลิ่นหอมสละมากกว่านี้อีก แต่ราคาทุนเขาจะสูงขึ้น ดังนั้นถ้าทำกินเองเราก็จะจัดเต็มได้ คนผสมให้เข้ากันแล้วยังดื่มไม่ได้นะคะ ต้องนำไปแช่เย็นก่อน 1 คืน สูตรนี้ปริมาณรวมทั้งหมดแล้ว 1,050 ml ถ้าเพื่อนๆอยากจะชงเยอะกว่านี้ก็สามารถเอาส่วนผสมไปคูณ 2 เท่า 3 เท่าหรือ 10 เท่าตามชอบได้เลย เทใส่แก้วไซส์ต่างๆตามชอบต้องดื่มคู่กับน้ำแข็งเท่านั้นนะคะ ดื่มเพียวๆไม่ได้นะ เปรี้ยวหวานจี๊ดจ๊าดมากลี่ทำรสเปรี้ยวนำเลยนะเหยือกเนี้ยค่อยตามด้วยรสหวาน หรือใครอยากจะให้มัน special กว่านี้ก็ใส่มะนาวฝานลงไปแน่ดูน่ากินมากขึ้นแค่เพิ่มมะนาวฝาน 3 ชิ้นบางๆ หรือบีบมะนาวเพิ่มนิดนึงจะได้กลิ่นหอมมะนาวแบบสดชื่น ฟุ้งๆ เสริมรสเปรี้ยวมะนาวแท้แบบฉ่ำๆ เอาใจใส่เปรี้ยวเลยแก้วนี้น่ากินสุดๆอ่ะต้นทุน 5 บาท 62 สตางค์ไม่รวมมะนาวสดนะ แก้วไซส์ 18 ออนซ์ แต่ถ้าเป็นแก้ว 22 ออนซ์ ต้นทุนจะอยู่ที่ 6 บาท 24 สตางค์รวมบรรจุภัณฑ์แล้วก็ประมาณ 10 ถึง 12 บาท ถือว่าควบคุมต้นทุนได้ดีงามขายได้กำไรอยู่ เอาไปเพิ่มเมนูใหม่ที่ร้านกันเผื่อใครไม่ทานพวกชากาแฟ ก็จะได้มีเมนูทางเลือกให้เขา ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하.